ไม่เคยกินแบบนี้เลย หมูนุ่มมาก หอมมาก อร่อย
อ๋อ อ่ะ ความคิดเห็นต่างๆในคลิปนี้เป็นเพียงความรู้สึกของเราสองคน หากมีข้อสงสัยใดๆ กรุณาไปสัมผัสณสถานที่จริงด้วยตนเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานี รถ MRT ใต้ดิน เรากำลังจะไปไหนกันนะมะ
เราจะไปพาหุรัด พาหุรัดสำเพ็งสะพานหัน
อืม
แต่วันนี้เรามารถไฟฟ้าเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราคิดว่าเรา
ลองดู
จากแถวบ้านเราเนี่ยคือย่านลาดพร้าว
อ่าใช่
เราก็ไป MRT ไปขึ้นที่ขึ้นที่สถานีสามยอด ก็คือเลยจากเอ่อวัดมังกรไปสถานีหนึ่ง
แล้วก็เดินไปนิดนึงแต่เดินยังไงไม่รู้นะ
เอ่อก็เดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูก่อน
เดี๋ยวไปลุ้นกันเอาแล้วกันข้างหน้าจะเดินผ่านอะไรบ้าง
อ่าอ่า
ภารกิจใน vlog นี้เราก็คือเราจะไปตามหาร้าน ร้านอร่อยที่เราเคยกิน ย่านพาหุรัด
ว่ายังอยู่ไหม
เออนะหลายๆร้านนี่บางทีตั้งแต่วิกฤตการณ์โควิดหายไปเลยก็มี
เออ
แต่ว่าบางร้านที่เราเคยกินหรือเมนูเจ๋งๆอะไรเงี้ยยังอยู่กันไหมเราจะไปตามหากันโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ พาหุรัด สะพานหันครับทุกคน
เราอยู่คลองโอ่งอ่าง
<laughs> คลองอ่างอ่ะคือข้างหน้าแต่สะพานหันอ่ะลองหันไปดูเลยอยู่ข้างหลังเห็นป่ะ
เอาเหรอ
นอน
ไหนเนี่ยเหรอ
<laughs> เออนั่นแหละ นั่นแหละตรงนั้นแหละเขาเรียกว่าสะพานหันนะครับอย่างที่บอกเราอยู่ตรงสะพานหันจริงๆแต่ว่าสะพานหันที่อยู่ตรงกำแพงนั่นเองภารกิจเราสองคนก็คือตามหาร้านที่ เมนูที่สุดฟินน่ะ ตอนเนี้ยยังอยู่กันไหมไปครับ ทุกคนครับจากถนนเรียบคลองโอ่งอ่างนะครับเราตัดสินใจเลี้ยวขวาข้ามสะพานภาณุพันธ์เดินตรงไปจนถึงถนนจักรเพชรนะครับ เบื้องหน้าก็คือซอยพีรพงศ์ซึ่งอยู่ด้านหลังของเมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก ร้านแรกที่เราจะไปกันในวันนี้ก็คือราดหน้าเฮงยอดผักครับ
เมนูที่มาชอบกินมากเลยก็คือผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วที่นี่หอมมากเลยนะ
อืม
จะหอมแบบกลิ่นกระทะ
อืมอืม
ส่วนราดหน้าก็นิ่มมากเลย ร้านเนี้ยหมูนุ่มมาก
อืม
บอกเลยว่าหนูหมูนุ่มมาก แล้วก็น้ำนะ น้ำราดหน้าดูดิเป็นอย่างเงี้ย เออมันจะเป็นข้นๆหน่อยนะ แล้วโดยรวมแล้วอร่อยอ่ะ เดี๋ยวชิมน้ำเปล่าๆก่อนนะ
ชิมดิรสชาติเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม อืม รสกลมกล่อมเลยนะ คือไม่ต้องปรุงก็ยังได้นะ
อืม
ราดหน้าเนี่ยนะ ถ้าไม่รู้นะ เท่าที่กินมาถ้าผัด ถ้าพอผัดเส้นไม่ดีนะ เส้นมันจะเหนียวเหนียวติดกันเป็นกอดๆอ่ะ แต่อันนี้เนี่ยมันไม่
เออ
มันไม่ติดกันอ่ะ เนี่ยมันเป็นเส้นอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม อืม
แล้วเส้นเหมือนแบบความพิเศษคือเส้นจะเส้นใหญ่กว่าปกตินะ ปกติเวลาเรากินราดหน้ามันจะไม่เส้นใหญ่ขนาดนี้ใช่ป่ะ
อืม
บางร้านบางร้านแต่บางร้านก็ใหญ่แต่ร้านเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเส้นเขาเห็นป่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็นุ่มมาก เส้นจะนุ่มมากไม่กระด้างเลย
อืม
เดี๋ยวจะกินหมูกับอันนี้ก่อน อืม อร่อย หมูนุ่มมาก หอมมาก
อืม
หมูนี่แบบ อื้อหือเคี้ยวไปแทบจะละลาย
อืมเส้นเป็นไงเส้นกลิ่นกระทะยังคงอยู่
อืมเส้นดีเส้นดี อยู่เหมือนเดิม อร่อยมาก ดีใจมากเลยที่ เจ้เขายังขายอยู่อ่ะ
อืมอืม
เจ้เขายังขายอยู่อ่ะ
สามสิบกว่าปีนะจริงๆร้านนี้เนี่ย
อืม ดีใจมากเลยที่เจ้ยังขายอยู่
อยู่ย่านนี้ ไม่ผิดหวังนะครับทุกอย่างยังเหมือนเดิม นะครับรสชาติยังคงเหมือนเดิมครับ
อืม
นี่แหละ
อืม เป็นไง
โคตรนุ่ม
อืม หมักดีมากอะนุ่มมากอร่อยมาก
นุ่มและอร่อยมาก
นุ่มเลยอ่ะ กินเข้าไปอ่ะ เส้นเส้นก็นุ่มดีเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาลองกินอันนี้อัน อันเนี้ย การันตีอร่อย กลิ่นคั่วกระทะเลยแหละ แล้วก็ผักก็ดีด้วยนะ
อืม
ผักก็ไม่เหนียวไม่แข็ง
อืม
อืม หอมกลิ่นกระทะ หอมกลิ่นซีอิ๊ว เหมือนกับเขาต้องใส่ซีอิ๊วด้วยใช่ไหม ผัดเนี้ยเขาต้องใส่ซีอิ๊ว
เออ ใช่ใช่
อืม แล้วก็คะน้าดี เขาใช้คะน้าเส้นเล็กๆนะ ไม่ใช้คะน้าต้นใหญ่ๆนะ
เออ
อืม กรอบ อร่อย ใส่ไข่ด้วย
เออ
ไข่เนี่ยเขาก็จะผัดมาแบบแห้งๆเนาะ มันเป็นวิธีของเขาอะเราก็ไม่รู้ว่ามันผัดยังไงอะ
อืม
แต่อร่อยอะ
อร่อยแนะนำ
แนะนำเลย
อืม
เฮงราดหน้ายอดผัก
ใช่
เฮงยอดผัก
อืม นะโดนนะ
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวกินตรงนี้
จริง แนะนำ
เดี๋ยวเราไปกันต่อ
อืม
นะ
เดี๋ยวกินตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะพาไปกินต่อนะ
เออ อืมนะครับอร่อยกันสะพานหันยันสำเพ็ง
อืม
แนะนำว่าถ้ามาย่านนี้
หอมมาก ต้องกิน
ต้องมาต้องมากิน นะครับ
ย่านนี้มีแต่ของอร่อยเนาะ
อืม จากร้านราดหน้าแสนอร่อยนะครับเราเดินเข้าสู่ศูนย์การค้าไชน่าเวิลด์ออกมาสู่ด้านถนนพาหุรัด เลี้ยวขวาเดินตรงไปจนถึงสี่แยกถนนตรีเพชรเลี้ยวซ้ายแล้วเดินไปอีกหน่อยนึงมันก็จะผ่านกับทางเข้าตลาดพาหุรัด เราก็จะเจอกับร้านโรตีแสนอร่อยอยู่ซ้ายมือโรตีหน้าเพาะช่างนั่นเอง เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายลง YouTube ด้วยนะ ลงที่ช่องนะ
แบบนิ่มนะ โอ้ร้อนเลยว่ะ ไงเนี่ย
<laughs>
ร้อนก็สู้
อันนี้เป็น อันนี้เป็นแบบหนา
แบบหนา อืมเป็นอีกแบบหนึ่ง หนาแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันมีข้างนอกกรอบนะ ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นครัชมันจะแบบกรอบๆแล้วข้างในจะนุ่ม อร่อยไปอีกแบบหนึ่งคนละแบบ
อ่า
แบบนั้นคือ crispy เลยแบบกรอบไปเลย แต่อันนี้คือข้างในเนี่ยนุ่มแล้วข้างบนเนี่ยมันกรอบ
อ่า
คืออร่อยเลยล่ะ คนละแบบแล้วแต่ชอบ แต่อันนี้สัมผัสได้ถึงความมีความเค็มๆนิดๆนะ แต่อันนั้นยังไม่ไม่รู้สึกถึงความเค็มไง แต่อันนี้โอ้ไม่เคยกินแบบนี้เลยสำหรับร้านนี้นะ โอ้ก็ต้องบอกว่าต้องต้องลองอ่ะ อร่อยอ่ะ
สรุปได้ทั้งหมดทั้งหนาทั้งบาง
แบบนี้อร่อย
โดน
เขากินกับแกงอืมอืมอืมอร่อย
โอเค อันนี้เจ้าของร้านเขาแนะนำว่า ซื้อเปล่าๆไม่ต้องโรยน้ำตาลไป
ใช่อ่ะ
ไปกินกับแกงนะเครื่องแกงก็ดี
ใช่ คิดคิดว่าดีนะ เพราะว่าข้างในมันจะนุ่มๆหน่อยข้างนอกมันจะกรอบๆไปอุ่นๆนิดนึง
พวกพวกแกงกะหรี่พวกมัสมั่นอะไรพวกนี้น่าจะโอเคนะ น่าจะโดนนะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอเค ไป ไปกันต่อ
ไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จากตรงนี้นะครับเราเดินเข้าสู่ตลาดพาหุรัดเพื่อเข้าสู่ซอยเล็กๆด้านหลังของอินเดียเอ็มโพเรียมมาสู่ด้านถนนจักรเพชรอีกครั้ง เพื่อที่จะมาตามหาร้านซาโมซ่าที่มีมากว่า สามสิบ ปีในย่านนี้นะครับ
อันนี้คือซาโมซ่า ใช่ค่ะ ซาโมซ่าอันนี้คือไส้มันฝรั่ง
ใช่ค่ะ
มีไส้เดียวใช่ไหมคะ แล้วอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือผักทอดค่ะ
ผักทอดเหรอคะ ผักผักผัก
ผักบุ้งกะหล่ำปลีค่ะ
พวกกะหล่ำปลี
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วเนี้ยจ๊ะ
อันนี้คือมันชุบแป้งทอดค่ะไส้เดียวกับซาโมซ่าแต่คนละแป้ง
อ๋อเนื้อแป้งคนละ
แป้งอันนี้จะนิ่มอันนั้นจะกรอบ
อ๋อโอเค แล้วขายยังไงคะ
สี่ชิ้นหกสิบบาทค่ะซาโมซ่าติ๊กกี้รวมกันได้ค่ะ
สี่ชิ้นหก อันนี้เรียกติ๊กกี้
ใช่ค่ะ
อันนี้เรียกซาโมซ่า โอเค งั้นพี่เอา สองอันนี้รวมกัน
อันนี้คือ
ติ๊กกี้
ติ๊กกี้ติ๊กกี้แป้ง
ติ๊กกี้ และอันนี้ก็คือซาโมซ่า
จ้ะ ข้างในจะเป็นมันฝรั่ง แต่ว่าเนื้อแป้งจะแตกต่างกันเนาะมันฝรั่งแล้วก็ใส่เอ่อเครื่องเทศเนาะเขาเรียกอะไรมาซาล่าใช่ไหมโอเคพี่พี่เอาสองอันนี้ รวมกัน
โอเคทุกคนร้านนี้อยู่ตรงนี้นะขายตรงนี้มาสามสิบกว่าปีแล้ว
เท่าไหร่นะจ๊ะ
หกสิบค่ะ
หยิบเลยเนาะ
ขออนุญาตถอดแมส
ถอดไม่ได้
ชิมเลยชิมชิมชิ้นหนึ่งเอาซาโมซ่ามาชิม
หยิบติ๊กกี้ได้หยิบติ๊กกี้ก่อนได้ไหม
ได้ได้
อ๋อหอมหอม อืมนุ่ม
เป็นไง
แป้งนุ่มมากแล้วก็แป้งก็บาง ตอนแรกคิดว่าแป้งจะหนาๆเนาะแป้งไม่หนาเลยแป้งแบบบางเลยอ่ะ ไส้ล้วนๆอร่อย
ไส้อร่อยไหม เออ
เค็มๆเป็นไส้มันฝรั่งเค็มๆแล้วก็มีแบบมาซาล่าเครื่องเทศของชาวอินเดียใส่ลงไปด้วยหอมก็มีผักใส่ด้วย
อืม
มีความเผ็ดนิดๆอุ๊ยซาโมซ่านี่ร้อนๆเลย ไส้จะเหมือนกันอุ๊ยอร่อย ไส้จะเหมือนกัน แป้งจะกรอบๆอืม แป้งคล้ายๆกะหรี่ปั๊บ แต่ไม่มีชั้น แป้งกรอบ รสชาติข้างในเหมือนกัน ต่างกันที่แป้งถ้าใครชอบแป้งนิ่มแป้งบางก็ต้องกินแบบ
อืม
ติ๊กกี้
อืม
แล้วถ้าใครชอบแบบแป้งสไตล์แบบกรอบๆหน่อยเหมือนกะหรี่ปั๊บก็กินอันนี้ ซาโมซ่า
อืม ไหนกัดให้เห็นไส้ดิ เออขอดูไส้หน่อย
แป้งบางมาก ไส้เยอะแป้งบางข้างในเป็นมันฝรั่งนะบอกก่อนนะ
อืม
จริงๆซาโมซ่ามันมีหลายไส้ไหมน้อง อ๋อมีไส้เดียวนะมีไส้มัน
โอเค แนะนำใครที่มาย่านนี้
อร่อยกินเถอะ
อยู่ข้างๆกับนี่เลยอินเดียเอ็มโพเรียม
อินเดียเอ็มโพเรียม
นะโอเคอยู่ข้างๆเลยโอเค
กินเถอะอร่อย อร่อยทั้งสองอย่างลองกินดูนะ
ได้ได้เอาเราไปกันต่อ คือ
ไอติม
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้า อินเดียเอ็มโพเรียม ร้านไอติมไอติมสไตล์
ไอติมอินเดียปากีสถานอาหรับเปอร์เซียไทยฟิวชั่น ที่อ่านว่าไงอะยำยำ
ยำค่ะ
ยำอ๋อ เป็นของอินเดียเหรอ
ใช่ค่ะ
ต่างกันยังไงสองอันนี้เล็กกับใหญ่
ต่างกันแค่ไซส์เลยค่ะ
อ๋อโอเคแล้วมีรสเอ่ออะไรอีกไหม ป๊าป๊ากินไหม
ถ้าแบบรวมก็เป็นมิลค์ครีมค่ะ จะรวมกลีบกุหลาบแล้วก็พิสตาด้วยค่ะตัวนี้
อ๋อพี่ว่าพิสตาชิโอน่าจะน่าจะอร่อย
แนะนำแนะนำมาแท่งอย่างละแท่งกันแล้วกันมาแท่งปลาแท่ง
โอเค มันมีอีกรสนึงอ่ะที่เป็นรสของไอเอ่อขนมของของอินเดีย ชื่ออะไรนะ
รัสมาลัยใช่ไหมคะ
รัสมาลัยมีไหม
ตัวนี้เลยค่ะครีมนมเลยค่ะ
อันไหนลูก อันนี้
ครีมนม milk cream อะ ค่ะ
milk cream เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นพี่ขอ milk cream หนึ่งค่ะ milk cream อันเล็กมีไหมอ่ะ
มีค่ะ
อ่ะพี่เอาให้เล็กพอกินไม่ไหว
ค่ะ ทานเลยนะคะ
ได้จ้ะ แล้วก็เอาเอาพิสตาชิโอหนึ่ง
ได้ค่ะ
ทุกคนขออนุญาตถอดแมสเนาะโอเค
อันนี้
จะได้ชิม
อันนี้
อันนี้คือ
รัสมาลัย milk cream
รัสมาลัย เฮ้ยสีสีสันน่าสนใจอ่ะ
หอม
อันนี้อะไรนะ อันนี้อะไรนะหนู
พิสตาชิโอค่ะ
พิสตาชิโอ รัสมาลัยเป็นไงแต่ทีละอัน
อืม เหมือนกินขนมเลย เนาะ เหมือนกินขนมเลยอ่ะ เหมือนกินขนมจริงๆอ่ะ
อันนี้อันนี้ พิสตาชิโอบ้าง
อืมอร่อยอ่ะ ก็มีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอมของถั่ว เหมือนมีมีกลิ่นดอกไม้ มี มีเปรี้ยวๆนิดๆผสมอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม อันเนี้ย texture ของพิสตาชิโออะชัด แต่มันมีอะไรอีกสักอย่างเลยนะ
เครื่องเทศ
ใช่ค่ะเครื่องเทศนิดหน่อยค่ะ
ใช่ไหม กลิ่นเครื่องเทศใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เครื่องเทศที่เรียกว่ามาซาล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ อ้าว <laughs> ขโมยซีน ใช่ไหม
อืม
คือ texture ของพิสตาชิโออะชัด
ดี อืม
แต่ว่ากลิ่น
มาซาล่า
แต่ว่ากลิ่นกลิ่นมาซาล่าที่เป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งก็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 ได้เหมือนกัน
มาซาล่า แต่ไม่แรงหอม
แต่ไม่แรงหอมนะกินได้ อร่อยเฮ้ยอร่อย
อร่อยแนะนำเลย เดินมาร้อนๆเจเต็มนม
อืม อืม
กลิ่นมาซาล่านิดๆหอมกำลังดีอันนี้ไม่กินเลยเหรอ
มั่งเนี่ย อืม
อยากซื้อกลับบ้านเลยอ่ะซื้อไม่ได้อ่ะ
อันนี้คือมันจะละลายดิ
อ๋อหนูแพ็คให้ได้ค่ะ มีน้ำแข็งแห้งค่ะ
พี่มารถไฟฟ้าทันไหมเนี่ย
เอาดิเดี๋ยวก่อนเอา
ช่วงกลับไหมคะที่เดินเที่ยวก่อนแล้วก็
งั้นหนูมีน้ำแข็งแห้งให้พี่
ฝากไว้ที่หนูก่อนก็ได้ค่ะ
เออ
ซื้อกลับบ้านได้ด้วยมีน้ำแข็งแห้งใส่ให้ต้องซื้อกลับบ้าน
อืมอืม
ไม่หรอกลูก อืมอร่อยอ่ะ
อืม
เอาจะกลับยัง
ปิดจ็อบปิดจ็อบปิดจ็อบจบงาน
เอาพอยังอันนี้อะไรลูก
เนโปลิตันเป็นสตรอเบอรี่วานิลาแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะสามสีค่ะ
อ๋อโอเค
ตัวนี้รสโปรดหนูเลยค่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะรสโปรดตัวนี้ค่ะ
เหรออร่อยเหรอ
ใช่ค่ะ หนูชอบค่ะ
อะไรนะกุหลาบ
เป็นสตรอเบอรี่วานิลาแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ
สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต
ผมสามสีเลยนี่
ใช่ค่ะ
มันเข้ากันเหรอ
ใช่ค่ะหนูชอบสุดเลยค่ะตัวนี้
อืม
เหรอ
เอาไหม
เอาดิโหเมนูแนะนำ
ไม่ได้ลูกอะดิ เอาพี่เอานี่อันหนึ่งได้ค่ะเอาพิสตาชิโอ
เออเอา
รัสมาลัย
มาลายสอง
สอง สองสี่ห้า
ใช่ค่ะ
ก็ทุกคนครับถ้ามานะนี่ร้านเล็กๆอยู่ตรงนี้แล้วก็มีน้องเนี่ยเขา
ได้
เอ่อเดี๋ยวดูแลให้อยากจะกินรสไหนถามได้เลยน้องกินทุกรสละก็ซื้อกลับบ้านเนี่ยน้องก็จะมีน้ำแข็งแห้งใส่ให้ด้วยแบบนี้
ใช่ค่ะซื้อแท่งเดียวก็ห่อให้ได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็อะไรกันนะที่สั่งไป
พิสตาสองรัสมาลัยสองแล้วก็เนโปลิตันสามสีหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็เป็นห้าอัน
ใช่ค่ะ
เย้ จากร้านไอติมด้านหน้าของอินเดียเอ็มโพเรียมเดินข้ามถนนไปเลยครับเข้าซอยเล็กๆซอยไหนก็ได้นะครับมันก็จะมาออกสู่คลองโอ่งอ่างเลี้ยวซ้ายเลยครับแล้วก็สะพานหันจะอยู่ข้างหน้าเรานี่เองและร้านต่อไปที่เรามาตามหานะครับก็คือร้านเจ๊จูก๋วยเตี๋ยวหลอดอันเลื่องชื่อล่ะครับ ทุกคนครับนี่เป็นอีกร้านหนึ่งก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ๊จูโอเค
หอมมาก
รสชาติเป็นไง
หอมใส่ถั่วงอกมีหมูสามชั้นด้วย
ใช่ นี่
นี่ใส่หมูสามชั้นด้วยนะ
นี่กล้องนี่
ไปนะ
เป็นไง เหมือนเดิม
อร่อยหอม มันไม่ใส่น้ำส้มนะ
ไม่เป็นไรนี่เลยทุกคนไหนนะ
จะไปปัดผึ้ง
อืม
อร่อยไหม เราใส่น้ำส้มไปปุ๊บเนี่ยมันจะตัดความหวานกับความเค็มมันจะลงตัว
อืม ว้าว เป็นไง นะ
ป๊าลองกินแบบมีกุนเชียงด้วยดิอร่อย
อ่าอ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง ไหนมา กุนเชียง
อร่อย
กินแต่กุนเชียงเลยใช่ไหม
ไม่กินรวมดิ
นี่ทุกคน เห็นกุนเชียงไหม เห็นไหมนี่นะ โอเคไป
คนต้น
หืม
อืมอร่อย
อีกหนึ่งนะครับในย่านพาหุรัด สะพานหันก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ๊จูนี่แหละ
ขอเป็นอะไรนะ
อเมริกาโน่ฮันนี่เลมอน
อเมริกาโน่ฮันนี่เลมอนค่ะหวานหวานน้อยได้ไหม
ได้ครับ
ค่ะแล้วหวานน้อยจะเป็นฟองไหม
เป็นครับเป็นหมด
เอาค่ะเอาแก้วหนึ่งค่ะ
ได้ครับ
ร้านนี้คือร้านชื่อร้านอะไรนะฮะ
Seven Brother One Sister and Mom ครับ
อ๋อโอเค
พี่น้องทั้งแปดกับแม่ครับ
<laughs> นี่
ไม่ใช่สโนไวท์
เออไม่ได้เจอไว้ทั้งเจ็ดนะคะ
นี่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  เออนี่ อันนี้นะครับ เป็นกาแฟของไทยสัญชาติไทยเราเลย
ใช่ใช่
นี่
ตำบลห้วยชมพูครับอำเภอเมือง
ดอยแม่มอน
หมู่บ้านดอยแม่มอนครับ ทางไปเดียวทางไปทางเดียวกับทางดอยช้างครับจะถึงก่อน
อันนี้เป็นเป็นเอ่อเอ่ออเมริกาอาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์
อาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนเย็นนิดนึงก็คือเป็นสามโมง
ค่ะ
ทุ่ม
อืมนี่เป็น drip นะครับ
ครับ
นี่เลย
เหมือนจับมาแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวหลอด โอเค
เมนู signature เป็นอเมริกาโน่ฮันนี่เลมอนนะครับ
อันนี้ signature เลยเหรอคะโอ้พอดีเลย
signature ใช่ครับแล้วก็ ผมใช้ shake เนี่ย shaker ในการในการทำเครื่องดื่มตัวนี้ จะเป็น signature ร้านผม และอีกตัวหนึ่งก็คืออเมริกาโน่มะพร้าวน้ำหอมสองเมนูนะครับ
อ๋อมีมะพร้าวน้ำหอมด้วย มะพร้าวน้ำหอมที่ shake ป่ะ
ใช่ shake ครับ
เชฟทุกเมนู
shake ครับ shake
อืมใช่
นี่ไงนี่ไงดูสิ
โอ้สุดยอด นี่
เมนูอื่นจะไม่ shake ให้
นี่น่าทานมาก ทุกคน
ยังไม่
นี่เดินมาร้อนๆแบบนี้นี่ดี
นี่ครับ
ใช่ยังไม่จบนะครับ
เลยนะคะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
จบ
อย่าเพิ่งนับครับ ยังไม่จบ ทุกคนครับยังไม่จบนะครับ นี่
ว้าว top ด้วยเอเลมอนด้วย
นี่ โอ้
อ่ะพี่ดื่มอย่างนี้เลยนะ ของเฮียทีนี้นะ
โอ
อันนี้เฮีย
้
ได้
โอ้สุดยอด อ่ะ กาแฟสัญชาติไทย แล้วก็ คาเฟ่เล็กๆ ตรงนี้นะฮะพี่ก็บอกยกดื่มเลย
อ่ามินิมอล
ขออนุญาตเปิดแมสนะครับทุกคน มาชิมหน้าร้าน
นะคะ
โอ้โห
อืม
มันต้องอย่างนี้
ต้องกินฟองก่อน
แนะนำเพจพี่อีกทีนึงแนะนำเพจ แนะนำช่องพี่อีกทีครับอ่า
อืม
<laughs> Creamer
ดีมาก
เป็นไอ creamer โอ้สุดยอด น่ากินอ่ะ ดูดิ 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 honey ของแท้พึ่งมา
ดีมากเลยค่ะสดชื่นเลยกาแฟกำลังดีไม่เข้มมากคั่วกลางนะกาแฟกำลังดีแล้วก็มีกลิ่นเลมอนหอมๆจะบอกว่ากลิ่นเลมอนไม่ได้กลบกลิ่นกาแฟเลยแต่ให้ความสดชื่นแล้วก็หอมด้วยเลมอนที่เขาเอาไปดองด้วยน้ำผึ้งเนี่ยมาก
อืมอืม
ส่วนฟองนมเนี่ยโฟมเนี่ยไม่ฟองนมโฟมที่เขา shake มาเนี่ยค่อนข้างนุ่มแล้วก็ละเอียด
อืม อืม โอเค เป็นเมนู signature ของร้านนี้เลย
ห้าสิบครับ
ห้าสิบบาท
คุ้ม
ราคาดี
บอกเลย
อืม เฮ้ยไม่เคยกินแบบอันนี้อร่อยมากเลยพี่มัน
อันนี้ผมบอกว่ามันจะอร่อยกว่าส้มยูสุตรงที่ว่าผมเอาเลมอนดองกับน้ำผึ้งนั่นคือมันเป็นเหมือนเป็นสลัดในตัวครับ
แล้วมันลงตัวกับกาแฟที่คั่วกลางพอดีเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
บางบางร้านนี่จะคั่วแบบเข้มเกินไปพอใส่ไปปุ๊บมันเลยแบบ
แล้วมันจะตัดกันใช่ครับ
ใช่ใช่อันนี้คือมันมันละมุนอ่ะ เอาเอาดูน้ำผึ้งดิ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่ระวังมอเตอร์ไซค์ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับเฮียขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
เข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับร้องเพลง
ครับครับ ทุกคนครับการออกเดินตามหาร้านอร่อยทั้งเก่าและใหม่ ในย่านพาหุรัดสะพานหันและสำเพ็งยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่คงต้องไปติดตามต่อใน อี พี หน้ากันแล้วล่ะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆร้านค้านะครับที่ให้การ อนุเคราะห์ให้เราได้ทำการรีวิวทุกๆเมนูเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ
ศุกร์หน้านะครับตลาด คลองอ่างสะพานหันนะครับตลาด night market คนเดินจะกลับมาเปิดเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่บ่ายสามถึงสองทุ่มนะครับยังไงผมเชิญด้วยนะครับมาที่ตลาดเลยแล้วก็แม่ค้าจะมาขายตรงเนี้ยแล้วก็จะมีเรือคายักนะเรือคายักจะมาพายมีเรือคายักสิบลำแต่ผมไม่แน่ใจว่าเสาร์หน้าจะเริ่มเลยทันทีหรือเปล่าแต่ที่เท่าที่ทราบคือเขตแจ้งว่าจะมีเรือคายัก
อืมอืม อืม อืม ศุกร์ศุกร์หน้าคือศุกร์วันที่
เอ่อสิบเจ็ดครับ
เชิญชวนแล้วกันนะคนไทยเรามาเที่ยวกลับมาสร้างบรรยากาศ
อ่ามาตลาดครับ ใช่สนับสนุนคนไทยด้วยกัน
อ่ากลับมาสร้างบรรยากาศที่สะพานหันและคลองโอ่งอ่างให้เหมือนเดิมเนาะ
ได้เลยครับ
โอเค